สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Apistar Channel นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีไปทัวร์กัน โดยที่วันนี้เราก็จะไปเกาะรอกกับเกาะห้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะสวยแค่ไหน ไปกันเลยค่ะ
วันนี้เราก็เดินทางไปกับโอปอทราเวลนะคะ พี่ทัวร์นัดเราขึ้นเรือตอน 9 โมงค่ะ ที่ท่าเรือสารด่านเกาะลันตาใหญ่จังหวัดกระบี่ จริงๆ เวลาเราจะไปเกาะรอกหรือว่าเกาะห้าเนี่ย สามารถขึ้นได้หลายทางเลยทั้งฝั่งภูเก็ตแล้วก็ตัวเมืองกระบี่ค่ะ วันนี้เราจะเดินทางโดยสปีดโบ๊ทนะคะ เกาะแรกที่เราจะไปก็คือเกาะ5ค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากสารด่านประมาณ 45 นาที
ที่ทัวร์นะคะเขาก็จะมีแว่นตา snorkel ให้นะคะ แล้วก็มีชูชีพให้ด้วย แล้วก็มีเครื่องดื่มให้ด้วยนะคะ เย็นๆสดชื่นไปเลย
เดี๋ยวเราจะวิ่งเรือไปเก็บเกาะห้ากันก่อนนะครับผม
ลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามแล้วก็ลูกที่สี่ส่วนลูกที่ห้าก็อยู่ด้านหลังของลูกที่สามนะครับ ที่นี่ก็จะมีจุดให้ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นประมาณสักสองจุดนะครับผมแต่ว่าจุดที่ดีที่สุดก็จะเป็นที่เกาะห้าลูกที่สามนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เกาะห้าแล้วค่ะ คือเกาะห้าชื่อว่าเกาะห้าเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ๆกันนะห้าเกาะทุกคน แล้วคือเหมือนอันเนี้ยที่ที่ดำน้ำที่สวยที่สุดนะคะ ที่เขาแนะนำอ่ะก็คือเกาะสามอันเนี้ย ตึ้ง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 อันเนี้ยคือเกาะสามค่ะ เกาะสามอ่ะแบบเหมือนปะการังอ่ะสวยมาก แล้วก็น้ำมาใสมาก คือที่อันดามันอ่ะดีตรงที่น้ำมันใสมากดูดิทุกคน คือน้ำมันเห็นตัวปลาเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อย รายงานสถานการณ์ล่าสุดภาคพื้นทะเลนะคะ ตอนนี้ทุกคนตั้งใจว่ายน้ำกันมากเพื่อหาปะการังที่สวยที่สุด
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่เกาะรอกกันค่ะ ไปดำน้ำต่อไปดูนะคะว่าจะสวยแค่ไหน
เย้ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่เกาะรอกแล้วนะคะ จากเกาะ5มาเกาะรอกนะคะ เราก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือนั่งจนผมแห้งหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังสู้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปดำสน็อกเกิลต่อนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยคือแบบน้ำใสแล้วก็เห็นปลาชัดมาก แล้วก็ปลาเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะแบบแถวแถวตรงนั้นนะคะ
ไม่ใช่ตรงนี้
เอ้ย แถวแถวตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ไปค่ะ ต่อแล้วเลย Let's go.
ตรงนี้เป็นบริเวณดำน้ำของเกาะรอกในนะคะ สวยมาก
เมื่อกี้นะคะเราก็ไปดำเกาะรอกในมาแล้วนะคะ ก็คือข้างใต้อะสวยมาก คือปลาเยอะมากแล้วเราก็ได้ไปทำการวิ่งตามปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ายน้ำไม่ใช่วิ่งว่ายน้ำก็คือแบบดีมากอะทุกคนแนะนำมากเกาะรอกกระบี่นะคะ ลืมบอกเลยเหมือนเป็นอีกหนึ่ง community เลยนะคะ มีเที่ยวก็มีนะคะ
ระวังสะดุดนะ
<laughs> สะดุดที่หรืออะไรคะ
สะดุดหรือยัง
กับข้าวของเราในวันนี้นะคะ
มีเป็นแกงมัสมั่นนะผมมัสมั่นไก่ผักรวม ไก่ทอดนะครับ เดี๋ยวผลไม้นะครับ ก็มีแตงโม
ตรงนี้ก็เป็นหาดเกาะรอกนะ ก็คือฝรั่งเยอะมาก แล้วก็เขาก็มาดำน้ำเล่นเพราะว่าน้ำมันใสมาก เราพักกันอยู่ที่นี่ก็คือเรากินข้าวเที่ยงด้วย ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเกาะรอกนอกนะคะทุกคน คือตรงเนี้ยสวยมากเขาบอกว่าข้างเนี้ย มันจะเป็นแบบคอคอด คือสวยจริง แต่ก็คือร้อนมากด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับขึ้นเรือนะคะ เดี๋ยวมีดำน้ำอีกหนึ่งเกาะ โอปอนี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ 23 ปีครับ
อ๋อแล้วปกติมีทริปออกไปที่ไหนบ้างคะ
มีอยู่ 3 ที่นะครับ ที่แรกก็จะเป็นเกาะพีพี
ค่ะ
ที่ 2จะเป็นเกาะรอกเกาะห้า
ค่ะ
ที่ 3ก็จะเป็นสี่เกาะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
ไปค่ะ ดำน้ำครั้งสุดท้ายของเราในวันนี้
I think we should have some more fun. I still dream
ไปค่ะรอบสุดท้ายของวันนี้วันนี้มี
<laughs>
วันนี้มี
ตรงนี้เป็นบริเวณดำน้ำของเกาะรอกนอกนะคะ สวยไม่แพ้ที่อื่นๆเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยปลาเนี่ยหลากหลายชนิดมาก หลังจากดำน้ำดูปะการังเสร็จจากจุดที่ 3 นะคะ ก็ถึงเวลากลับเกาะลันตาของเราแล้วค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ 40 นาทีค่ะ
ถึงแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ท่าเรือสารด่านกันแล้วนะคะ เย้
เดี๋ยวเราลงจากเรือกันค่ะ ระวังนิดนึงนะคะ
ขอบคุณโอปอทราเวลค่ะ เย้ ไปค่ะ ไป ไป เย้ บ๊ายบาย